กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อเที่ยงกามายืนอยู่ที่วัดบ้านนนจิกหรือว่า ศาลเจ้าแม่ตะเคียนหินหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนหินจุฑามาศครับผม เพราะว่ามื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขอย่างที่คุณพ่อบุญเลิศได้เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังไปแล้วคลิปหนึ่งครับว่าเมื่อวานมีการล่ำถวายครับล่ำถวายให้เจ้าแม่ตะเคียนหินแล้วก็เอาผลไม้ครับผมเป็นผลไม้ อาจจะไม่ได้เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ครับจะเลี้ยงเป็นอาหารเจครับเมื่อวานนี้เนาะครับท่านผู้ชมเป็นอาหารเจเป็นผลไม้ครับแล้วก็มีนั่งล่ำมาล่ำถวายเพราะว่าชาวบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนหินงวดที่ผ่านมาครับที่คุณพ่อบุญเลิศเอาหัวหมูมาเลี้ยงเจ้าแม่ตะเคียนหินสิบเก้าโอ้เก้าหัวครับงวดที่ผ่านมาเก้าหัวแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าแม่ตะเคียนหินลง ลงคุณแม่ท่อนครับผมแล้วเพิ่นเฮ็ดนิ้วให้เบิ่งนะครับบางคนก็ตีว่าเป็นสองสามเจ็ดบางคนก็ตีบอกว่าเป็นสองเจ็ดสามครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าในบ้านโนนจิกนี่ ถูกกันแทบทุกราคาเฮือนครับถึงว่าได้นำเอาไปจ้างนางล่ำมาล่ำถวายให้เจ้าแม่เพิ่นได้เบิ่งเนาะนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็ได้ยินข่าวอยู่ครับแต่พอเที่ยงไปติดตามตัวเลขทางฝ่ายอุดรมาฝาก เอฟ ซี ก่อนครับวันนี้ก็เลยมาติดตามตัวเลขทั้งฝ่าย เจ้าแม่ตะเคียนหินหรือว่าวัดบ้านโนนจิกอีกครั้งหนึ่งเอาไปฝากท่านผู้ชมเนาะ ครับผมวันนี้เดินทางมาแล้วกาถึงว่าจะมาช้าไปมือนึงแต่ว่าเฮาก็จะมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนหินเอาไปฝากท่านผู้ชมแน่นอนครับผม เบิ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้จะให้ยายบัวครับขึ้นไปขอเพราะว่าคนเพิ่นก็บ่ค่อยมีแล้วมื้อนี้เนาะเพิ่นพอเพิ่นจะมาจากแต่มื้อวานเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็จะให้ยายบัวเป็นคนรับหน้าที่แทนครับว่า ขอกับเจ้าแม่ตะเคียนหินล่ะก็จะให้ยายบัวส่องเบิ่งอยู่ตรงจุด ข้างบนศาลของเจ้าแม่ตะเคียนหินจุฑามาศครับผมไปครับไปเบิ่งน้ำกันอาจจะเห็นเป็นตัวเลขที่โดนใจท่านผู้ชมหรือว่า ตัวเลขที่ท่านผู้ชมมีไว้ในใจอยู่แล้วเนาะไปครับไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ
นี่
เฮ็ดจังไดก็พ่อ
นี่แหละเจ้าที่ละ
เฮ็ด ข้างหนึงเป็นนิ้วหนึงจังซี่บ่พ่ออีกข้างหนึงเป็นห้านิ้ว
เออนิ้วหนึ่งครับ ครับ
มีแค่นี้บ่
แค่นี้
บ่ได้เฮ็ดอีกอย่างอื่นตัวแม่นบ่
บ่บ่อย่างอื่นบ่มี
บ่บ่คืองวดก่อนเนาะงวดก่อนยังว่าเฮ็ดเป็นสองเป็นสามเป็นเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เออ มัน
ง่ายๆครับท่านผู้ชมงวดนี้ง่ายๆครับ ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนหินเพิ่นลงมาที่ล่างแม่ท่อนเพิ่นก็ชี้นิ้วขึ้นพอเที่ยงบ่ได้ภาพตรงหันก็เลยเอาจากคุณพ่อเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับผมเพิ่งซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็เป็นน้องเขยของคุณแม่ท่อนแม่นบ่แม่นได้พ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับก็ง่ายๆครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับอย่างที่คุณพ่อมาเลือกเพิ่นบอกพอเที่ยงนั่นล่ะครับเนาะ
นี่ละ เท่านี้ละ
ครับผมขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
งวดนี้หันได้หลายบ่พ่อ
งวดหันก็ก็ได้หลายแล้วตัวมันได้หลาย
ในบ้านนี่คือว่าถือบ่ทุกคนเนาะ
เออได้หลาย คือแต่ว่าคือหลายน้อยที่ตัวรางวัลที่หามันได้สองหมื่นกว่าบาท
โอ้รางวัลที่ห้านั่นที่พ่อโอ้เพิ่น
เออเพื่อนเพื่อนได้สองหมื่นกว่าเออได้สองหมื่นแปดเออ
คุณหน้าที่เพิ่นถือรางวัลที่ห้านั่น อ๋อครับผม
แต่ลุงเลิศนั่นได้แสนเกือบสองแสนแล้ว
นั่นครับเห็นบ่ท่านผู้ชมเนาะอย่างที่พ่อเที่ยงบอกอีดีครับผมขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งตัวเลขอยู่ด้านบนครับกับยายบัวเพอยายบัวกำลังส่องเบิ่งอยู่ครับขอกับเจ้าแม่ตะเคียนหินเนาะ
ครับ
นี่ครับจะเป็นเรือนแม่นางจุฑามาศครับผม ไปครับยายบัวกำลังซองไห้อยู่ครับด้านบนเนาะ สาธุสาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศ วันนี้ลูกหลานชื่อนายบุญเรืองมาริสาบ้านเลขที่สามสองห้าบ้านคอหมู่สิบสี่มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนหินเพื่อเอาไปฝาก เอฟ ซี ที่เขายังไม่ได้เดินทางมาที่ศาลเจ้าแม่ แล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่อไปเผยแผ่ใน ช่อง YouTube เพื่อให้ทุกคนที่เขาไม่เคยเดินทางมาที่ศาลตะเคียนหิน ให้ได้ชมบารมีของเจ้าแม่ ขอให้เจ้าแม่โปรด อย่า โกรธเคืองลูกหลานเลยนะลูกหลานไม่ได้มาล่วงเกินแค่มาอยากจะถ่ายทำเอาไปให้เพื่อ เอฟ ซี เขาได้รู้ได้เห็นกันบางท่านก็อยู่ไกลเนาะอยู่ไกลแล้วก็เดินทางมาลำบากเผื่อเขามีโชคมีลาภแล้วก็อาจจะเดินทางมาก็ได้ครับผมเผื่อท่านมีโชคมีลาภแล้วท่านอาจจะเดินทางมากราบไหว้หรือมาร่วมทำบุญที่วัดโนนจิกก็เป็นไปได้ครับฉะนั้นขอก็ขออนุญาตเจ้าแม่นะครับขออนุญาตเจ้าแม่อย่าโกรธอย่าเคืองลูกหลานเลยนะ ขอขอให้เจ้าแม่ให้โชคให้ลาภลูกด้วยเผื่อจะเอาไปฝาก เอฟ ซี เนาะ ยับไปยายบัวเอาอยู่ตรงไหนยายบัวที่เห็น ยับไปจักหน่อยนี่ที่
ตัวนี้ก็เห็นอีกเลยนี่คือ มัน
อยู่ด้านในพุ่นบ่
เออ
เห็นเป็นตัวใด
เป็นหกกับสี่กับเจ็ดนี่
โอ้ทางในเห็นเป็นหกกับสี่กับเจ็ด
เออ
ยายบัวเอากวดน้ำส้มเพิ่นตุดยับขยับออกจากทางแน่ได้บ่ที่จะเห็นเนาะ เออเออยับออกจากทาง
ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เออเพิ่นให้ละล่ะนี่แสดงว่าเพิ่นให้เจ้าแม่เพิ่นให้ละนี่ ให้ละถึงว่าให้มองเห็นยับไปในที่ละหรือสันสิเห็น
เอาป้าเพิ่นด้วย
มันสิเห็นเนาะบ่เป็นหยังเห็นอยู่ดอกอยู่ข้างบนอยู่
นี่ เห็นบ่นี่เลขหกนี่
ไม่ได้ล่วงเกินนะครับท่านผู้ชมเราก็แค่มาขอโชคขอลาภเนาะ
นี่เลขหก
เอาไปฝาก เอฟ ซี
นี่นี่คือเลขสี่นี่นี่ นี่เลขเจ็ดนี่
เห็นเป็นตัวใดเกาะ
นี่นี่หกนี่ นี่สี่นี่เห็นบ่นี่สี่ตัวน้อยๆนี่นี่เลขเจ็ดนี่เห็นบ่เนี่ย
เออ เออ เห็นเป็นหกสี่เจ็ด
แม่น นี่เห็นว่าเลขเจ็ดลงมาขีดลงมานี่
หกสี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมที่ยายบัวมองเห็นนะครับ
เออ นี่ นี่เลขหกเห็นบ่นี่หกนี่ตัวใหญ่เลยนี่
แม่นบ่
เออ
หกตัวใหญ่เลยแม่นบ่
เออนี่เลขสี่ตัวนี้น้อยนี่
โอ้ยพอเที่ยงบ่ใส่แว่นพอเที่ยงก็มองบ่เห็นครับท่านผู้ชม
นี่เลขเจ็ดนี่เห็นบ่
เดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นกันแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม
หก นี่ สี่ตัวนี้มันคือใหญ่แต่ตัวนี้
โอ้นั่นบ่
นี่นี่
โอ้เห็นทั้งสี่ทั้งห้าไม่ยายอยู่นั่นเห็นไหม
เออ นี่นี่หกนี่
เห็นสี่มีสี่มีหกมีห้ามีเจ็ดเนาะ
เออ นี่นี่นี่สี่นี่ก็เจ็ดนี่ก็
หกสี่เจ็ดเป็นบ่ที่ยายบัวเห็นแม่นบ่
เออแม่นหกสี่เจ็ดนี่วะเลขเจ็ดนี่
ครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งไกลๆครับท่านผู้ชมเพราะว่าก็ยังอยู่ห่างจากเจ้าแม่อยู่เนาะ
นี่ นี่นี่เดี๋ยวนี่เลขหก นี่ไม่เห็นเลขสี่อยู่นี่ตัวบางไงเห็นมัน
เออ เออ
นี่ก็เป็นเลขเจ็ดนี่เห็นบ่นี่
เป็นที่ยายบัวเห็นนี่เห็นเป็นสี่
สี่หกเจ็ดก็ได้
สี่หกเจ็ดหรือว่าเป็นหกสี่เจ็ดหรือว่าเจ็ดสี่หกเป็นบ่
แม่น แม่นน่ะเห็นบ่
ถ้าหมุนไปเนาะ
นี่ตัวบางไงเลขสี่นี่
เพราะว่าเห็นสามตัวก็ต้องหมุนเนาะเนาะยายบัวเนาะ
แม่น
ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับแล้วก็ให้ส่องเบิ่งไปนำกันครับ ตรงจุดที่ยายบัวมองเห็นนี่ครับเห็นเป็น สี่เจ็ดหกหรือว่าหกเจ็ดสี่หรือว่า เจ็ดหกจุดเจ็ดสี่หกนะครับท่านผู้ชม
เอามันคือหลายโตแดงสี่โตห้าโตนี่นี่ นี่เลขห้าอยู่ลุ่มนี่เห็นบ่พ่อใหญ่นี่
เออ
นี่เนาะ
บ่ค่อยเห็นหอดอยู่ด้านบนพลเลขา
นี่นี่ตัวบักใหญ่หนึ่งเลขห้านี่
ห่วยมันจะบ่เป็นรางวัลที่หนึ่งซะบ่ล่ะบัดนี้เห็นหลายตัวแท้
เออ นี่เลขสี่นี่
ห้าห้าสี่
นี่ก็นี่หกนี่เออนี่ก็เจ็ดนี่ก็สี่ตัวน้อยๆอีกอยู่นี่นี่
หกเจ็ดบ่ ห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่แม่นบ่
แม่น
ครับท่านผู้ชม
พี่เลขห้าตัวนี้แห้งคักนี่สัตว์อยู่พุ่น
นั่นละตัวนั้นเราขอเห็นตัวบักใหญ่เลยนั่นละ
ตัวบักเกิ้งเลยแม่
เออตัวเมืองเกิ้งเลยเนาะ
เออ
ห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่ครับท่านผู้ชมที่ยายบัวเห็นเนาะ
แม่น
แต่ว่าหาตัดสามตัวก็น่าจะเป็น หกเจ็ดสี่นะครับผมหมุนครับท่านผู้ชมหมุนเอาเนาะหมุนครับเป็นสี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่หรือว่า
อืม ห้าเจ็ดสี่ไปนี่
หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ
เออ
ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังเฮากับเคย
อ้าว
มาถ่ายทำเพื่อเป็นแนวทางครับผมเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางของงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม ห้าห้าสี่ ห้าห้าสี่
หกสี่เจ็ด
หกเจ็ดสี่ ห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่ครับผม
ก็มันก็จะเป็นเลขสี่ตัวห้าตัวเป็นหกตัวบ่จักแม่น
นี่ครับท่านผู้ชมถ้าเบิ่งมุมนี่จะมองบ่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามี ตุ๊กตาย่าย เพิ่นนั่งบังอยู่ครับแต่ว่ายายบัวก็แนมเข้าไปเห็นเนาะแนมแนมเข้าไปเห็นหรือว่ามองเข้าไปเห็นครับด้านใน เดี๋ยวพอเที่ยงจะยืนอยู่ด้านบนจังซี่ครับถึงจะเห็น เห็นบ่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมให้เบิ่งไกลๆเลยครับ นี่ครับตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชม เห็นเป็นห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่ครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นขอนเจ้าแม่ตะเคียนจุฑามาศครับผมเป็นเจ้าแม่ตะเคียนหินเลยนะครับ ที่ยายบัวมองเห็นนี่จะมองเห็นอยู่ที่ ขอนเจ้าแม่ตะเคียนหินจุฑามาศนะครับไก่ครับเดี๋ยวซูม ชัดกันบ่ครับ แต่ว่าซูมเกินไปมันก็ภาพแตกนะครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะยายบัวเห็นนั่นจะเป็นเห็นห้า ห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชม ห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่ครับแต่ว่าท่านผู้ชมท่านอื่นมองเห็น แตกต่างกับยายบัวก็จะลืมเด้อครับจะลืมเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับเพื่อว่าจะมีโชคมีดวงไปนำกันเนาะ ครับผม หลังที่แกที่ยายบัวเพิ่นจุดธูปกราบไหว้ขอโชคขอลาภก็จะแม่ตะเคียนหินแล้วก็ปรากฏว่าขึ้นมาส่องเห็นตรงจุดนี้แหละครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ลี้ลับได้ครับท่านผู้ชมจะมีแนวบังอยู่ครับบ่ว่าจะเป็นกรวดน้ำส้มน้ำหวานน้ำแดงเนาะหรือว่าเป็นตุ๊กตาคุณยายนี่แหละครับแต่ว่ายายบัวก็สามารถมองเข้าไปเห็นได้ครับผม ห้าห้าสี่หกเจ็ดสี่ครับผม บ่แน่ได้ครับท่านผู้ชมเพิ่นเจ้าแม่เพิ่นอาจจะให้โชคให้ลาภกับยายบัวหรือว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดา channel ก็เป็นไปได้เด้อครับท่านผู้ชมเด้อท่านใดชื่นชอบก็เอาประสุดประกามาจดไว้ครับแต่ว่าท่านใดที่บ่ชื่นชอบก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็บ่ว่ากันครับ นี่ครับซึ่งมันเป็นภาพจะเป็นจังสี่ครับที่แรกจะมองไม่ค่อยเห็นได้ครับเพราะมีกรวดน้ำนี่กระบังครับผม จะเป็นอยู่ที่ขอนเจ้าแม่ตะเคียนหินจุฑามาศนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel นี้ด้วยครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปเนาะครับเนาะได้มีกำลังใจในการเดินทางไปหาคลิปต่างๆ ตัวเลขเด็ดๆแต่ละหม่องแต่ละบอนมาฝากท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ให้ประสบแต่ความโชคดีครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนมั่นหมานกันสุขสุขคนเด้อครับรวยๆกัน งวดวันที่สิบหกนี่ครับผม